ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาเรียนออนไลน์นะครับใน ชั่วโมงนี้นะครับ อาทิตย์ที่แล้วนะครับยังไม่เห็นมีใครส่งงานมาเลยนะครับ ก็ขอให้ตามงานด้วยแล้วกันนะครับ แล้วสัปดาห์นี้นะครับในคาบนี้เราก็จะเรียนเรื่องนะครับ หลักการขับร้องเพลงไทยและเพลงสากลนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มีหลักการกี่ข้อนะครับแล้วก็มีกิจกรรมท้ายบทให้ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็หวังว่านะครับ ชั่วโมงนี้นะครับนักเรียนจะให้ความร่วมมือนะครับในการเรียนออนไลน์แล้วก็ ส่งงานนะครับกลับมายังคุณครูด้วยนะครับเพราะว่างานแต่ละชิ้นนะครับครูก็จะได้ตรวจนะครับ แล้วก็ให้คะแนนนะครับ อ่า โอเคนะครับ เราไปดูกันเลยว่าหลักการนะครับของการร้องเพลงไทยและเพลงสากลมีอะไรบ้างนะครับ นะครับ หลักการร้องเพลงไทยและเพลงสากลนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่หกข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่ง นะครับ การฝึกการหายใจนะครับอันนี้คือคือหลักการนะครับหลักการฝึกด้วยแหละนะครับ การหายใจนะครับคือการฝึกระบบการหายใจนะครับสามารถนะครับเราเนี่ยสามารถผ่อนลมหายใจได้เหมาะสมนะครับ โดยการสูดลมเข้าออกช้าๆนะครับ การปฏิบัติดังกล่าวจะช่วยให้เสียงมีพลังนะครับซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับการร้องเพลงด้วยนะครับอันนี้คือการหายใจนี่ ถือว่าเป็นหลักที่สำคัญเลยนะครับถ้าเรา ฝึกไม่ได้นะครับเวลาเราร้องร้องเพลงนะครับเราก็จะหายใจไม่ทันนะครับแล้วก็รู้สึกเหนื่อยด้วยนะครับ ไปข้อที่ สองนะครับหลักข้อที่สองนะครับหลักการข้อที่สองเลยนะครับก็คือ การออกเสียงนะครับ อ่าคือนะครับ ความสัมพันธ์นะครับในการสูดลมหายใจเข้า เมื่อนะครับฝึกการหายใจนะครับ ให้กักลมไว้ให้มากๆนะครับหายใจเข้าแล้วก็กักลมไว้ให้มากๆนะครับ แล้วก็ระบายลมออกมาพร้อมนะครับทั้งเปล่งเสียงนะครับ เช่น เสียงลานะครับเสียงอานะครับฝึก ฝึกเปล่งเสียงยาวๆนะครับอ่า และจะต้องฝึกออกเสียงตามตัวโน้ตด้วยนะครับอ่าโน้ตก็จะมีโดเรมีฟาซอลลาทีนะครับอ่าฝึก ให้มันได้ระดับเสียงด้วยนะครับอันนี้คือหลักการข้อที่สองนะครับในการฝึกร้องเพลงไทยและเพลงสากลนะครับ อ่าข้อที่สามนะครับ อ่าข้อที่สามการเอื้อนนะครับ คือนะครับ การเอื้อนในรูปแบบต่างๆของเพลงไทยนะครับ จำเป็นไหมนะครับจำเป็นนะครับเพราะจะต้องออกเสียงอย่างเช่นเสียงเออ เสียงเอยนะครับเสียงอืมแล้วก็เสียงฮึมนะครับ เพื่อนะครับ เพื่อให้เกิดความไพเราะนะครับอ่า เราจะต้องรู้จักนะครับและเข้าใจนะครับ ความหนักความเบาความสั้นความยาวของเสียงด้วยนะครับ เพื่อให้เกิดความ เหมาะสมนะครับพอดีนะครับในเวลาที่เราจะเอื้อนนะครับ ถ้าเราฝึกได้นะครับเอื้อนได้บทเพลงเพลงนั้นที่เราร้องนะครับก็จะเกิดความไพเราะนะครับอ่า อันนี้คือหลักการข้อที่สามนะครับการเอื้อนอ่าไปดูข้อที่ ข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่นะครับการใส่อารมณ์เพลงนะครับคือ การขับร้องเพลงนั้นนะครับ จะต้องตระหนักถึง การใส่อารมณ์เพลงเช่นนะครับถ้าเป็นเพลงที่สนุกสนานนะครับ เราก็ต้อง สร้างความสนุกสนานให้กับคนดูด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าเต้น สีหน้าท่าทางนะครับ น้ำเสียงทุกอย่างนะครับต้องให้มันรู้สึกสนุกสนานนะครับ มันจะต่างจากเพลงเศร้านะครับถ้าเป็นเพลงเศร้า อารมณ์มันจะ คนละรูปแบบนะครับหรือการเคลื่อนไหวก็จะคนละรูปแบบนะครับอย่างเพลงเศร้านะครับเราก็จะเคลื่อนไหวในลักษณะที่ช้านะครับอ่า อันนี้เลยนะครับผู้ขับร้องต้อง ต้องทำความเข้าใจนะครับอ่า ต้องทำความเข้าใจในลงเพลงนะครับแล้วก็ทอดเสียงได้อย่างเหมาะสมนะครับอ่าทอดเสียงก็คือ อ่าการใช้น้ำเสียงนะครับ เพลงสนุกสนานก็อีกแบบหนึ่งเพลงเศร้าก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้คือ หลักการข้อที่สี่นะครับการใส่อารมณ์เพลงเนาะ หลักการข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้านะครับ อักขระวิธีนะครับอักขระวิธี อักขระวิธีเป็นยังไงนะครับ การขับร้องเพลงควรออกเสียงนะครับตัวควบกล้ำนะครับเช่น ตัวรอเรือนะครับ ลอลิงนะครับแล้วก็วอแหวนนะครับให้ชัดเจนนะครับ และนะครับขับร้องตามจังหวะวรรคตอนให้สัมพันธ์เอ้ยให้สัมผัสนะครับให้สัมผัสกับเนื้อร้อง นะครับอ่าอันนี้คือข้อที่ห้านะครับ หลักการร้องเพลงนะครับอักขระวิธีนะครับข้อที่ห้า อ่าข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายมารยาทในการขับร้องเพลงนะครับมารยาทในการขับร้องเพลงนะครับก็คือ สำรวมกิริยาไม่ว่าจะเป็นการนั่ง หรือการยืนร้องนะครับอ่า การนั่งส่วนมากนะครับจะเป็น การร้องเพลงไทยนะครับ ประกอบดนตรีไทย อันนี้เราจะเห็นเห็นเป็นส่วนมากเลยนะครับ จะไม่เห็น เขายืนร้องนะครับ ถ้าเป็นวงดนตรีไทยนะครับ แต่การยืนร้องก็จะเป็นเพลงทั่วไปนะครับ มารยาทก็คือนะครับ เราจะ ไม่ล้วงนะครับ ไม่แคะนะครับ ไม่แกะไม่เกานะครับ ไม่ใช่ว่า ร้องร้องเพลงไปนะครับ ก็แคะรูจมูกบ้าง แคะรูหูบ้างนะครับ เกาตรงนั้นเกาตรงนี้นะครับ แบบนี้ไม่เหมาะสมนะครับอ่า นะครับ ไม่แกะไม่แทะไม่เกาในขณะที่ร้องเพลงนะครับ อันนี้คือมารยาทของ อ่า ผู้ขับร้องนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้หลักการก็ไล่มาก็มีทั้งหมด หก ข้อนะครับอ่า กิจกรรมท้ายบทนะครับในคาบนี้นะครับ อ่ากิจกรรมท้ายบทในคาบนี้นะครับอ่าก็ ให้นักเรียนนะครับอัดคลิปร้องเพลงที่ชอบมา หนึ่งผลงานเพลงนะครับ อ่า อัดคลิปที่ตัวเองอ่าชอบร้อง เพลงเพลงนั้นนะครับ โดยให้เพื่อนถ่ายให้แล้วเราก็เปิดเป็น ซาวคาราโอเกะขึ้นมานะครับ แล้วก็ร้องความยาวนะครับ ประมาณไม่เกินสองนาทีนะครับ ไม่ต้องเอายาวมากนะครับ เออเอาแค่ไม่เกินสองนาทีนะครับ แล้วส่งมายังห้องแชทนะครับ คุณครูนะครับ ครูก็จะได้ติ๊กนะครับ ให้ว่าคนนี้ส่งแล้วส่งแล้วส่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นคะแนนเราไปเรื่อยๆนะครับ อ่าสุดท้ายนี้นะครับ ก็หวังว่า นักเรียนนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับ จะให้ความร่วมมือในการทำงานนะครับ และก็ การเรียนออนไลน์นะครับ ในรูปแบบคลิปวิดีโอการสอนนะครับ ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ ครูก็ขอขอบใจนะครับ และก็สวัสดีทุกคนครับ